ยี่สิบสี่ วันที่รอคอยนะครับวันนี้บันไดของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่เราได้ทาสีรอบที่หนึ่งไปเช้าในวันนี้เราก็เริ่มทาสีซ้ำอีกหนึ่งรอบนะฮะในเรื่องของรางรถเลื่อนฝั่งซ้ายของเรานะครับเมื่อวานเรายังทำการต่อรางไม่สุดนะครับเพราะว่าเราทำได้แค่ครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันนะฮะ
สืบ เช้า ส่วน
การต่อรางของเราเราใช้วิธีในการตัดแล้วก็เชื่อมต่อนะครับเพราะว่าระยะของเหล็กมันยาวไม่พอนะครับเอาพูดแบบอารมณ์ง่ายๆครับยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อนะฮะเหล็กรางของเราที่เราหาได้ครับหนาสุดก็มีเท่านี้เองนะฮะก็ใช้หินเจียของมาซารุเขานี่แหละครับในการตัดนะครับทำการตัดเสร็จเดี๋ยวก็ไปต่อที่เหล็กมันไม่พอนั่นแหละจุดนี้ผมเห็นว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพิ่งได้สติกเกอร์มานะครับผมจะไปแจกที่งานบ้านและสวนนี่แหละครับก็เลยทดลองมาแปะเป็นคันแรกก่อนครับซึ่งนั่นคือรถผมเองนะถ้างานบ้านและสวนไปแล้วไม่มีใครอยากได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมไปไล่แปะทีละคันทีละคันเองนะครับแค่อยากให้ผมรู้แล้วกันนะครับว่ารถใครจอดที่ไหนบ้างนะฮะมาที่หน้างานของเราต่อดีกว่าครับตอนนี้เราก็เริ่มทำงานไม้ครับคือการทาสีรอบที่สองกับการใส่ไม้พื้นของเราด้วยนะครับส่วนทางด้านพี่ไก่ไก่น้าอีกหนึ่งคนนะครับก็ทำงานเชื่อมรางกันต่อไปนะฮะงานเชื่อมงานตัดงานเจียที่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับอันนี้ต้องยกให้เครื่องปั่นไฟของโทมิสุครับงานนอกสถานที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับจบในตัวเดียวครับโทมิสุตัวจริงเรื่องปั่นไฟนะมาดูที่งานทาสีของเราต่อนะครับหลังจากที่เราได้ตกแต่งไม้พื้นของเราแล้วนะก็ดำเนินการทาสีต่อเลยนะครับตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับมันจะแตกต่างจากตัวเก่าที่เราใช้เมื่อวานเพราะว่าสีที่เราใช้ทาไม้ก่อนหน้าเนี่ยครับมันหมดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราไปซื้อมันก็หมดอีกเหมือนกันนะครับเราเลยต้องเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนยี่ห้อนะสังเกตได้เลยนะครับสีในวันนี้มันจะออกแดงเข้มๆกว่าสีเมื่อวานนะครับเมื่อวานออกเหลืองนิดนึงนะครับทาออกมาแล้วก็โดดเด่นดีเหมือนกันนะครับก็น่าจะสวยไปอีกแบบนึงนะเป็นการทดลองไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสีไหนชอบถูกใจโดนใจเราก็จะเก็บไปนะครับเก็บตัวอย่างไว้เนาะเผื่อใช้ในงานหน้านะครับมาถึงน้าอีกคนนึงกับพี่ไก่นะครับก็หยิบเครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุไปนะครับอันนี้เป็นเลื่อยชักของมาซารุนะฮะนู่นครับขึ้นไปบนหอคอยของเรานะครับการตัดไม้บากไม้นั่นเองนะครับในส่วนของไม้พื้นนะฮะผมเองก็ว่าจะขึ้นไปถ่ายเหมือนกันนะครับแต่บันไดมันยังไม่เสร็จนะครับไม่กล้าขึ้นเนาะซูมเอาแล้วกันนะฮะตอนนี้มันเป็นแค่โครงเหล็กเฉยๆนะครับขึ้นไปมันจะเวอร์ๆนิดนึงนะครับจะเสียวหน่อยตอนที่ผมนั่งอยู่นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่ากดถ่ายอะไรครับเหมือนมือมันไปโดนนะที่ออกมาก็ถ่ายแต่ดินแต่หญ้าแบบนี้ถามว่าทำไมไม่ลบอันนี้ทิ้งผมเสียดายครับไหนๆก็ถ่ายมาแล้วเนาะอารมณ์แบบว่ามันเปลืองเมมไปแล้วนะครับก็เอาออกกล้องซะหน่อยฮะดูแล้วก็มึนตาลายตาดีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับช่องนี้นะครับคิดอยากจะถ่ายจะทำอะไรก็ทำนะครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระตามชื่อช่องนี่แหละฮะขนาดกดพลาดก็ยังมาพากได้นะฮะมาครับมาดูหน้างานของเราต่อดีกว่านะครับตอนนี้เคาะปงเปงเปงนั่นคือเคาะแบบทำให้รูมันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับจำที่เราเจาะรูกันไว้เมื่อวานได้ใช่ไหมครับคราวนี้เราจะยิงน็อตนะครับมันเห็นหัวน็อตนะครับก็เลยทุบให้มันบุ๋มเข้าไปหน่อยเวลาเรามองขึ้นไปนะครับเราจะได้ไม่เห็นหัวน็อตนั่นเองนะและแล้วนาทีสำคัญก็เริ่มมาถึงสักทีนะครับนั่นก็คือการติดตั้งบันไดของเรานั่นเองฮะเราจะเริ่มติดตั้งบันไดจากด้านบนสุดมาก่อนนะถ้าถามว่าทำไมเราไม่ทำจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนจริงๆทำได้นะครับแต่ถ้าหากเราทำจากแผ่นล่างขึ้นไปนะครับคือเราต้องเหยียบบันไดเละกันแน่นอนตอนแรกก็กะใช้คนแค่สองคนพอนะครับในการส่งไม้ขึ้นไปครับไปไปมาๆไม่ไหวนะครับเดินขึ้นเดินลงก็ต้องเรียกน้องๆมาช่วยนะครับพอคนเยอะไปนะครับพี่ไก่ก็ยิงบันไดไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีน้ากับพี่ไก่สองคนที่ยิงบันไดนะครับอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับนั่นคือพื้นที่การยิงบันไดของเรามาจำกัดเพราะว่าการยิงน็อตเนี่ยเราต้องยิงจากด้านล่างขึ้นไปนะก็เลยค่อนข้างที่จะทำงานกันทุลักทุเลหรือลำบากกันสักนิดนึงนะครับในแต่ละขั้นในการยิงน็อตยึดนะครับเราจะใช้ทั้งหมดสี่ตัวเท่านั้นเองนะครับถ้าถามว่ายิงมาจากด้านบนได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่ากลัวเดินไปแล้วมันกลัวจะสะดุดหัวน็อตนี่แหละก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเหตุผลที่เรายิงจากด้านล่างขึ้นไปนะครับคือเราไม่ต้องมานั่งโป๊หัวน็อตอีกรอบหนึ่งนะเครื่องมือที่ผมเลือกใช้ในการยิงน็อตในครั้งนี้นะครับผมก็เลือกใช้ของมาสรุเจ้าเดิมครับซึ่งตัวนี้มันเป็นระบบสำหรับเปลี่ยนห้าหัวได้หลายคนก็น่าจะเคยคุ้นหูคุ้นตามาแล้วนะครับเคยนำมาใช้งานอยู่ก็หลายครั้งหลายคราเหมือนกันนะฮะยามฉุกเฉินหรือยามจำเป็นหรืองานที่แคบผมบอกเลยนะครับถ้าไม่มีห้าหัวนี่ยากลำบากเลยถ้าใครมีสว่านอยู่แล้วนะครับก็ซื้อหัวเปลี่ยนได้ครับร้อยกว่าบาทเองมั้งครับแต่ถ้าเราอยากได้แบบครบเซตเลยครับทั้งตัวสว่านทั้งแบตทั้งหัวเปลี่ยนด้วยนะครับก็น่าจะพันกว่าบาทนะครับลองไปหาดูในช็อปของมาสรุได้นะครับก็เข้าไปที่
ถ้าจะ ตรง พอดี ผม แต่ นะฮะ เราครับ สี นะ แต่ ก็ ก็ทำ คือ แล้ว ภาพ แล้วถาม แต่ เวลา และ นะครับ ใน แต่ แล้วก็ นะครับ มันครับ นะครับ แล้ว นะฮะ นะฮะ นะครับ ผม แต่นะฮะ หรือ
TikTok ของผมนะครับกดที่ showcase เดี๋ยวก็เจอครับเพียบเนี่ยครับผมก็ใช้สว่านของมาสรุนะครับในการทำงานครับยิงแต่บนลงล่างจนเสร็จงานนะครับแบตก็ก้อนเดียวนี่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนด้วยครับแบตก็อึดเหมือนกันนะครับอย่างว่านะครับเราไม่ได้กดแช่อะไรขนาดนั้นไม่เหมือนเลื่อยโซ่ใช้แค่ยิงน็อตเองนะครับมันก็คงไม่ได้เปลืองแบตอะไรมากมายนะแล้วนะครับเราก็ทำงานบันไดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืองอลามตามท้องเรื่องของไม้สักทองเลยนะฮะเห็นพี่ไก่เดินขึ้นชิวๆแบบนี้ไม่ต้องจับราวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปดูบ้างนะว่าแล้วก็เดินขึ้นเลยดีกว่านะครับตอนนี้ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับกลัวเปื้อนนะฮะก็ถือว่าดีกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับดีกว่าโครงเหล็กเปล่าๆนะครับก่อนหน้านี้บอกเลยนะครับหัวใจไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้หัวใจยังอยู่ที่เดิมนะเดินขึ้นมาถึงตรงจุดนี้ได้ก็ถือว่าชิวๆนะครับมันไม่เหวอแล้วแต่ก็เสียดายนะครับลานด้านบนของเราใส่ไม้ไม่ทันไม่งั้นจะกระโดดตีลังกาโชว์สักสองรอบมาดูขาลงกันบ้างครับตอนแรกก็เสียวๆนะครับเพราะเราต้องก้มหน้าแล้วมองทะลุลงไปแต่ในตอนนี้นะครับมันมีไม้มาบังสายตาแล้วครับคือไม่เสียวแล้วนะครับไม่เหวอแล้วเนาะก็ถือว่า
ฮะ ใช้ ก็ มันเนาะ และ เนาะ นะฮะ นะครับ นะฮะ
test แล้วครับเดินขึ้นเดินลงก็ไม่เสียวมากมายเท่าไหร่นักเรื่องของบันไดการยึดน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็ถือว่าแน่นหนาครับไม่มีก๊อปไม่มีแก๊ปนะพรุ่งนี้นะครับเราจะเริ่มทำการเออใส่ไม้แผ่นด้านบนสุดและต่อไปนะครับสิ่งที่หลายๆคนรอคอยนั่นก็คือทางขึ้นของฝั่งซ้ายนั่นเองครับรางของเราหรือรางรถเลื่อนหรือรางอะไรสักอย่างนี่แหละฮะมันจะออกมาเป็นยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับจะเป็นรางดีหรือรางร้ายก็แล้วแต่ผลลัพธ์ที่จะออกมาแล้วกันเนาะแต่ก็อย่างน้อยนะครับพวกผมก็ยังได้ทดลองทำกับมันครับเพราะพวกเราทำไปเรื่อยไม่มีสาระขอบคุณที่ติดตามครับผม
นะฮะ นะฮะ นะครับ มัน